โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer นะฮะ ก็ทำดาบ aizen ที่เรียบร้อยแล้วนะจากหลังจากฟาร์มไป 2 ชั่วโมง <laughs> ได้มา 2 อันนะฮะ กดอันเดียวติดเลย ดวงมันจะขี้โม้เกินไปนิดนึง เดี๋ยวเราออกมาทำกันเลยนะฮะ ก็จะมีสิ่งที่จำเป็นนะฮะ จะมี ออปพอลโลนะครับ ที่เอาไป craft ใช้โอกาส 10% นะฮะ ใช้เพชรอีก 2,500 แล้วก็เป็นผ้าปิดตานะฮะ ผ้าปิดตาโง่ๆเรามากดทำกันเลย ได้แล้ว aizen โซสุเกะนะฮะ เดี๋ยวจะไปใช้ skill ให้ดูนะ skill มันจะดีวะเนี่ย skill แรกนะ skill Z นะ อ๋อ แม่งล็อกเลยนี่หว่า ล็อกเป้าอ่ะ skill Z Z อะไรล่ะ skill Z ล็อกเป้านะฮะ ก็คือ เหมือน กดคุโรชิกิใส่เป้าหมายทุกตัวเลยที่อยู่ในระยะนะฮะ เนี่ย กดคุโรชิกิเล็กใส่เลย ประมาณนี้ แล้ว skill ต่อไปนะ skill ตัว X skill ตัว X อ๋อ เหมือนแบบ เป็นแบบไอ้นี่นะ เขาเรียกอะไร เหมือนทำ ตีแบบนี้ จะบอกไงเดียว aizen มันมีอะไรนะน้องเขาเรียกอะไรนะ พลังแรงดันวิญญาณใช่ปะ
อืมใช่พี่ได้
อารมณ์ประมาณใช้แรงดันวิญญาณในการโจมตี นะครับ
มันฮาคีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนอาคิเลย skill แรกเป็นอย่างนี้ skill 2ก็คือใช้แรงดันวิญญาณนะครับ ส่วน skill ตัว C ถ้าปาดปกตินะ แต่ skill รู้สึกว่าจะ cooldown ไวมากเลยนะครับ 1 วิเอง skill X skill X 5 วิถึง 6 วินะฮะ แล้วก็ skill คุโรชิกิเล็ก ก็ประมาณ 6 วิอุ้ย ไวแทบทุก skill เลยเนี่ย <laughs> แรงดันเกย์ skill V นะฮะ skill V
โอ้โหต้องมีเสียง
อ๋อคุโรชิกิใหญ่นะครับ เฮ้ย ตัว F โอ้โห
นั่งเก้าอี้อะพี่
นั่งเก้าอี้เนาะ
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวนะ
ฮะฮะ
ร่างนี้มันไม่มีนั่งเก้าอี้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ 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 เดี๋ยว
อารมณ์เหมือนเปิดโหมด เหมือนเปิดโหมดนะฮะ
ไอ้ที่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ร่างนี้โดนผนึกเลยด้านล่างนี้มาถึงโดนผนึกเลยเหรอ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แม่ โคตรจะรวม
อะไรวะมาถึงโดนผนึกเลยเหรอ
นะฮะ skill ก็ประมาณนี้เลย
เหี้ย มันแตกตาแตกไอ้เหี้ย
สำหรับ aizen นะฮะ มีทั้งหมด 5 skill นะครับ skill F เป็นการ เปิด อะไรอ๋อ ปาร์ตี้ใช่ไหม ถามว่าดีไหมก็ดีนะ skill ก็
โอ้ยพี่ผมพูดอย่างงี้ว่ามันเหมาะกับพวกคนเดียวพี่
กว้างอยู่ เออ ใช่ เอาง่ายๆเลย
<laughs>
skill เบียว <laughs> ใครชอบก็
เหมาะกับพวกคนเดียวเลยอะใครชอบ
ใครชอบก็จัดได้
aizen นี่ สุดๆเลย
แต่มันไม่มีไอ้วาตาชิโนโซลุไซตีนะไม่มีพูดอย่างนั้นนะครับ
<laughs> ตัดลิขสิทธิ์มา
<laughs> เออ ไม่มีนะ เนี่ย
耐え難い天の座の
เออ มันแค่นั่งอ่ะ
これからは
fail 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 โอ้ย
私が 天に
fail 3 อัน4 fail 4 อันโอ้ยกาก
ประมาณนี้นะครับ เปิดโหมด แล้วก็ตี มันก็จะแรงขึ้นนะเนาะ ประมาณนี้ครับของ aizen นะ เรามารีวิวให้ดูกันสั้นๆ
波動の球児黒棺。
ตุ้ม อ่ะ โอเค ก็ขอบคุณเพื่อนๆบ้านที่เข้ามารับชมนะฮะ ก็ เป็นคลิปแรกเลยที่หาของไว <laughs> แล้วก็เอามารีวิวกันให้ดูนะฮะ กับ aizen นะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บๆ